เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ อย.เปิดตัวแอปพลิเคชันปลูกกัญ จดแจ้งการปลูกกัญชาให้ถูกต้อง มาดูวิธีการลงทะเบียนกันนะคะ อย.เปิดตัวแอปพลิเคชันปลูกกัญและเว็บไซต์ จดแจ้งชื่อปลูกกัญชากัญชง มีผลตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายนเป็นต้นไป คลิปนี้เราจะมาอัปเดตวิธีลงทะเบียนทั้งหมดกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุด อย.หรือคณะกรรมการอาหารและยา เปิดตัวแอปพลิเคชันปลูกกัญและเว็บไซต์ เพื่อช่วยประชาชนในการจดแจ้งการปลูกกัญชงกัญชา พร้อมอบรมเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด กรุงเทพมหานครและอบจ.ทั่วประเทศ เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนนะคะ วันนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์วิทิต สฤษดีชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ได้เปิดเผยว่าจากการที่ประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า มีผลบังคับใช้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีผลให้ทุกส่วนของกัญชา กัญชง ไม่เป็นยาเสพติดประเภท ห้า ยกเว้นสารสกัดที่มี ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ประชาชนสามารถปลูกได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเพียงแต่จดแจ้งนั้น เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการจดแจ้งการปลูกกัญชากัญชงให้แก่ประชาชน คณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.นะคะ จึงได้ทำจึงได้จัดทำแอปพลิเคชันปลูกกัญและเว็บไซต์โดยแอปพลิเคชันปลูกกัญสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android เพื่อออกใบรับจดแจ้งในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการจดแจ้งเพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆนะคะ นั่นก็คือลงทะเบียนจดแจ้งตามวัตถุประสงค์ รับเอกสารจดแจ้งอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะทำให้ทราบจำนวนและแหล่งที่ปลูกกัญชาและกัญชงทั่วประเทศ อีกทั้งยังเป็นแหล่งข้อมูลให้ผู้ประกอบการแสวงหาวัตถุดิบ เพื่อนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมาตรฐานออกสู่ตลาด เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภค และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายรัฐบาลอีกด้วย พร้อมกันนี้นะคะ อย.ได้อบรมเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด กรุงเทพมหานครและองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนในการจดแจ้งปลูกกัญชากัญชง ผู้สนใจสามารถรับชมวิดีโอการจดแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน หรือจดแจ้งผ่านเว็บไซต์ของ อย.หรือหากมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่ call center โทร หนึ่งห้าห้าหก กด สาม นะคะ อัปเดต อย.เปิดตัวแอปพลิเคชันปลูกกัญ จดแจ้งปลูกกัญชาอย่างถูกต้องและถูกวิธีนะคะ